เอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะ วันนี้จะพาไปดูหนุ่มหล่อพระเอกช่อง7 น้องโดนัทภัทรพลนะคะ
อ่า
ซึ่งล่าสุดมีข่าวว่านางจะลาวงการแม่
เอาทำไมอ่ะ
ตอนแรกก็ตกใจคืออย่างนี้ คือปีนี้ค่ะนาง plan ที่จะแบบว่าบวช
อ๋อ
กลับบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็บวชแล้วหลังจากนั้นก็คือจะ
ค่ะ
สมัครทหาร
อ
หลังจากที่ผ่อนืผันมานานนะคะ
ม
แต่ว่าใดๆก็ตามแต่แฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโดนัทเนี่ยเขาจะทิ้งทวนนะคะกับละคร2เรื่อง2รสนะคะ นั่นก็คือรักร้ายสายลับแล้วก็เล่ห์ร้ายเกมลวง
โอ้โห
มีแต่ลายๆลับๆนะแม่เนาะ
รับหลายๆ
นะคะรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
ไปฟังหนุ่มโดนัทกันเลยค่ะ
ก็ทิ้งความทุกข์ความโศกความโรคความภัยให้มันหายไป แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุข มีแต่ การงานที่ดีเจอพบคนแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างนี้ครับผมทำแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะเริ่มต้นด้วยการทำบุญบ้างก็ได้ เปิดต้นปีด้วยสิ่งดีๆครับผมขอให้ อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราคิดไว้ให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นไปในตามที่เรา ตั้งเป้าไว้ โปรเจกต์ของปีหน้าน่าจะเป็นเรื่องเสื้อครับผมก็จะเป็นแบรนด์เสื้อที่ซุ่มเงียบไว้ตั้งนานแล้วว่าจะทำอะไรเงี้ยตอนนี้ ก็วิ่งหา ผ้าเพื่อที่จะไปตัดไปปักหาแบบหาลายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เร็วๆนี้น่าจะได้เจอกันครับแต่จริงๆจริงๆก็เป็นโปรเจกต์ที่ มีความละเอียดมากๆอยู่ครับผมก็เลยแบบยังไม่ได้แบบโผงผางที่จะเปิดออกมาเดี๋ยวรอทีเดียวหรือรอทีเดียวครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ ชื่อแบรนด์มีเรียบร้อยทุกอย่างมีเรียบร้อยแล้ว อย่างหนึ่ง มันเป็นของเราด้วย มันเป็นแบรนด์ของเราด้วย ถึงเราจะสร้างมาแล้วก็ อย่างน้อยอ่ะเราได้มีแบรนด์ของตัวเอง เราได้มีเสื้อที่เป็นชื่อของเรา อยู่อะไรเงี้ยสามารถแบบ แล้วก็สิ่งที่เราทำออกมาคือมาจากความชอบของเราจริงๆหลาย ๆ อย่างถ้ามันไม่ได้ดีพอหรือว่าไม่ได้แบบ อยากให้คนอื่นได้ คือเราอยากได้อะไรคนอื่นก็ต้องอยากได้อย่างนั้น คือเราก็อยากให้ทุกคนได้ในสิ่งที่มันดีครับผม ก็ช่วงก่อนอันนี้ก็เป็นช่วงโหดอยู่เหมือนกันก็ถ่าย7 วันติดเลยอะไรเงี้ยก็เป็นเพิ่งมา week ที่แล้วที่แบบ ได้พัก ครับผม เรื่องรักร้ายสายลับแบบเป็นออกแนว romantic comedy แต่เรื่องเล่ห์ร้ายเกมลวงเนี่ยจะเป็นแนวดราม่าครับผมกับพิธิของพิธิครับผม ก็มีเรื่องนี้ก็จะมีพี่ทิสา มีพี่เปรี้ยว มีพี่เบนครับผมสันติราชแล้วก็มีผมครับผม เรื่องนี้ต้องบอกว่าเชื่อเฉือนมากๆครับผมฝากติดตามฝากลุ้นกันด้วย รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับเรื่องนี้แน่นอน มันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายใหม่ของผมนะครับผมก็ถือว่าสำหรับผมก็ถือว่ายากเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องปรับอะไรหลาย ๆ อย่างปรับบุคลิกด้วยความที่มันเร็วขึ้นลด scope ที่มันเร็วขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ ระยะเวลาถ่ายมันลดน้อยลงอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหม่แล้วก็เป็นความท้าทายใหม่ที่ต้องบอกว่า ก็ยากสำหรับผมอย่างหนึ่งเหมือนกันใช่เพราะว่ามันจะต้องแบบ หน้าที่ในเรื่องของเราเป็นตัวที่ เหมือนประมาณตัวเสริมตัว support ในเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบมีการเดินเรื่อง เป็น character ใหม่บทบาทใหม่มากกว่าอันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นความท้าทายใหม่ครับผม
เป็นหนุ่มน้อยที่มากความสามารถอีกคนหนึ่งนะคะ ก็ติดตามผลงานได้อย่างที่บอกยังไม่ได้ลาวงการนะจ๊ะ
จ้ามาอีกหนึ่งหนุ่มนะคะฟุสนะคะชินพันธ์นะคะบอกว่าลุยเบื้องหลังการทำซีรีส์นะคะเรื่องนี้เขาเป็นผู้จัดเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
Re-arrange นะคะหรือว่า รักจะตาย My Miracle ค่ะเป็นซีรีส์นะคะเกี่ยวกับประโยชน์การใช้ชีวิตค่ะเขาจะมี3ช่วงวัยค่ะมีวัยสูงอายุวัยทำงานและก็วัยรุ่นส่วนน้องนะคะน้องฟลุตเนี่ยเขารับแบบว่าเป็นแบบช่วงชีวิตวัยรุ่นเขาก็บอกว่าเรื่องนี้คือเขาเป็นผู้จัดเองเพราะว่ามีซีรีส์วายติดต่อเขาเยอะมากแต่เขาไม่รับเรื่องก็เลยก็แบบว่าคิดว่าเอ๊ะถ้าจะเล่นทั้งทีอ่ะต้องเป็นเรื่องที่เราอยากเล่นแล้วก็เป็นผู้จัดเองด้วย
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นางทำทุกอย่างเลยนะเป็น acting coach เองนะคะเป็นโค้ช
อืม ค่ะ
acting นะคะ cast นักแสดงเองรวมถึงการทำดนตรีแล้วก็เพลงด้วยค่ะแล้วได้เพื่อนรักนะคะอย่างน้องมาร์คนะคะมาร่วมแสดงด้วยนะคะจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวผังนะครับของปี 2024 ของช่องโมโนนะครับก็ปีนี้มีโอกาสได้ร่วมเล่นกับที่โมโนหนึ่งเรื่องนะครับชื่อเรื่องว่ารักจะตายก็เรื่องนี้เนี่ยจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ ถ้าดูแล้วจะได้ประโยชน์ในการนำมาใช้กับชีวิตจริงมากๆเพราะว่าหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องราวที่ relate กับชีวิตจริงได้หมดเลย เรื่องราวว่าเฮ้ยคนเราควรจะใช้ชีวิตยังไงให้มีคุณค่าให้มีความสุขที่สุดอะไรเงี้ยครับเรื่องนี้ก็จะมีทั้งตัวแทนของ ผู้สูงอายุตัวแทนของวัยทำงานหรือตัวแทนของวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็จะมีให้เห็นเลยครับในเรื่องคือถ้าเกิดเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดใน part ของคุณนะรู้สึกว่าตัวละครมันพูดถึงความฝันและก็ความรับผิดชอบ คือเหมือนในชีวิตของคนเรามันมีทั้งความฝันที่เราอยากไปให้ถึงกับความรับผิดชอบที่เราควรจะทำมันอะไรเงี้ยครับเรื่องนี้ตัวละครผมเนี่ยก็คือจะเป็นตัวแทนให้ดูเลยว่าเอ้ยสรุปแล้วเราควรทำตามความรับผิดชอบที่เราควรจะทำหรือว่าเราควร มุ่งหน้าสู่ความฝันที่เราจะทำแล้วก็ทำมันอย่างแบบตั้งใจอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวแทนใน part นี้ใช่ครับก็อีกหนึ่งบทบาทก็คือตอนนี้มีโอกาสได้เป็นผู้จัดซีรีส์นะครับผมซึ่ง เล่นเองด้วย <laughs> จัดเองทำเองเล่นเองนะครับผมก็เป็นเหมือน ปีนี้ครับมีทั้งการแสดงที่เราทำอยู่แล้วเป็นอาชีพเนาะแล้วก็ เราเหมือนขยับโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งก็คือ เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่มานานมากเราอยากสร้างผลงานอะไรที่มันแบบ ที่มันเป็นของเราแบบ บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยโอเค เกิดขึ้นมาเป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดไปนะครับ FRT Entertainment นะครับ แล้วก็เดี๋ยวโปรเจกต์แรกเนี้ยเป็นซีรีส์วายซึ่งเล่นเองด้วยนะครับผมกับเพื่อนนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทนะครับ ก็จะได้เห็นทั้ง part ของการแสดงแล้วก็ production เบื้องหลังทุกอย่างอะไรที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็ออกมาจากตัวผมเลย ก็ซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Re_arrange นะครับผมเป็นซีรีส์วัยรุ่นเกี่ยวกับดนตรีนะครับผมก็คู่ฟุตคือมาร์ค ทำไมคือเอาอย่างนี้ดีกว่าคือฟุตอะจริงๆฟุตมีโอกาสที่จะได้เล่นซีรีส์วายหลายรอบแล้ว แต่ว่า ฟุตไม่เคยตกลงเล่นกับที่ไหน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่เจอบทบาทที่เรารู้สึกว่าเราชอบขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยครับก็เลยยังไม่มีโอกาสได้เล่นซีรีส์วายเลย ทีนี้เนี่ยแบบหลายๆคนก็แนะนำมาว่าเอ้ยไปเล่นซีรีส์วายสิลองเล่นดูอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ ยังไม่มีโอกาสแบบมาเล่นซีรีส์วายแบบ ในเรื่องราวที่เราชอบจริงๆนะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเรามีโอกาสได้ทำเองอะโอเคเดี๋ยวเราทำซีรีส์วายเลยเราเล่นเองด้วยผมอะคือทำทุกอย่างไป way แบบไป way อยากลองทำทุกอย่างเนี้ย casting เด็กคนอื่นๆก็ cast เองอะไรครับน้องคนไหนที่แบบการแสดงยังไม่ค่อยได้สอนเองด้วย เพลงที่ทำในเรื่องแต่ว่าเพลงที่ทำในเรื่องเนี้ยเราทำทั้งหมด 7-8 เพลงเลยนะครับแล้วก็เพลงนี้เดี๋ยวเราจะนำไปโปรโมตต่อกับวงนี้จริงๆต่อด้วยนะครับผมซึ่งเพลงเนี่ยเราก็ได้โปรดิวเซอร์ชั้นนำของประเทศไทยแบบมาทำให้หลายคนเลยแต่ก็ยังไม่วายที่จะมีเพลงที่ทำเองด้วย <laughs> ใช่ครับก็คือใน end credit เนี่ยเห็นแบบชื่อผมแบบทุกตำแหน่งแน่นอนใช่ใช่ เป็นพี่ที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กเลยครับชื่อพี่บิ๊กณภัทรครับก็เป็นผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรงนะครับก็มาลุยเรื่องนี้เรื่องแรกพร้อมกันนะครับก็ฝากติดตามผลงานของพี่แล้วก็ผลงานของผมด้วยก็เราจะเริ่มเปิดกล้องกันช่วงต้นปี 2024 นะครับคิดว่าช่วงปลายปีน่าจะได้ดูกันนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Re_arrange ครับ
อือหือ
จริงๆเห็นฟลุทตั้งแต่แบบว่ายังเด็กๆเลยเนาะแม่ตอนนี้มาเป็นผู้จัดแล้วอ่ะโอ
ใช่ เร็วมาก้นะคะ
นะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จเนาะที่แบบว่าก้าวไปนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ